สวัสดีครับก็พบกับ แซนแมน YEEEE SIMMON GUY มาเล่นๆหรอก นี่คือ Battle Cat นะครับ เกม Battle Cat ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ นี่คือรหัสนะครับ เอาไว้เล่นกับพี่ชายนะครับ ซึ่งผมนั้น เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมเผยนั่นนะครับ แล้วก็พวกเราจะกดเล่นกัน ตอนนี้ผมอยู่บทที่2แล้วนะครับ yes แล้วก็ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ นี่คือโซนิก แบบใหม่ครับ collab กับโซนิกครับ ซึ่ง เป็นหนึ่งใน collab ที่ ประสบความสำเร็จไหมไม่รู้ แต่ก็เข้าไปกันจักรพรรดิแมว แล้วก็กด กันไปวู้กลับมาแล้วนะครับ นี่คือตัวละครทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนร่างได้ไหมเปลี่ยนร่างได้ อุ้ยปกติอะเราแบบปกติผมตอนอนุบาลนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปไหมครับเคยครับ แต่คลิปนั้นมันนานแล้วมันแบบ หน้าจอมันยังเบี้ยวเลย คือหน้าจอมันยังเบี้ยว ผมใช้แอปนี้ผมจำได้ ไม่รู้มันจะบั๊กอีกไหมถ้าเกิดบั๊กอีก จริงแล้วมันมีแอปที่ดีกว่า แต่ผมใช้อันนี้เพราะว่า ทำเหมือนวัยเด็กผมไง ใช้แอปเหมือนวัยเด็กผม แอปแบบในตำนาน ใช้แอปเหมือนวัยเด็กผมอะคุณเข้าใจไหมแบบ ย้อนกลับไปวัยเด็กเลยอยากเล่นบ้าง ก็ว่าเพราะว่ามัน collab กับโซนิกอยากเล่นดูดิแล้วเข้ามาก็โอเคเข้ามาแล้วน่า ก็ตอนนี้ถึงด่านที่นิวยอร์กแล้วนะครับ ซึ่งผมจะไปดูสมบัติก่อนมีอะไร เวล อยู่ไหนวะ โอเคเก็บสองบททุกมันนี้เพื่อเพิ่มพลังโจมตี โอเคทุกคน ถือว่าเป็นเกมปกติแล้ววะเข้าไปกันเถอะ โอเคตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ เสกแมวนะครับเสกแมวเสกแมว แล้วก็ความลับที่ผมได้ไอ้ของพวกนี้เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะผมไปเข้าแบบมอดมา ผมโหลดมอดไอ้มอดเป็นต้นแค่ที่มันแบบเฮ้ยทำไมตัวละครมันแบบเปลี่ยนไปวะอ่ะเคยเห็นคนไทยเล่นไหมครับนั่นแหละครับเขาใช้มอดนี่แหละครับ ซึ่งผมย้ายรหัสเข้าไปในแบบมอด แล้วไปเอาของในนั้นครับ เพราะว่าการที่เราจะนี้ใช่ไหมครับมันอันละ30หรือ90เนี่ยครับ แต่อันนี้ใช่ไหมครับอยากรู้ไหมครับได้เท่าไหร่ หนึ่งอาหารแมว อาหารแมวคุ้มค่ามากเลยนะครับ แล้วมันบอกหนึ่งอาหารแมวเพื่อ 30 อัน โคตรโหด นั่นคือแบบผมเอาเลยอะ แล้วก็แบบ mod นะก็ไม่รู้ ต่อไปถ้าเกิดผมเล่นได้ ผมก็อาจจะเอาตัวที่มันเป็นแบบ ยังไงดี พูดไม่ถึง พูดไม่ถูก แล้วผมจะแบบอาจจะเล่นไอ้ด่านแมวนั้นนะครับ ไอ้ด่านที่มันเป็นแบบ ไอ้ที่เป็นแบบนั้นแหละครับ น่าโอเค แล้วก็ต้องตัดคลิป ไม่ต้องดีกว่า ต่อไปด่านเบอร์มิวดา เบอร์มิวดา เบอร์มิวดา ผมอาจจะอัดได้แค่นี้ครับ แล้วก็แบบ โอเคนะครับ กลับมา Let's go, let's go. แล้วก็แบบ mod มันก็ ถ้าเกิดไอ้โหมดเอเลี่ยนนั้นมา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผมไปเล่นโหมดเอเลี่ยนนั้นไม่ได้ดิ ผมลืม ผมต้องไปเล่นไอ้โหมดตำนานอะ ไอ้โหมดที่มีพวกอีเวนต์เหรอครับ ที่มันมีพวกแบบ เขาเรียกว่าโหมดตำนานอะ ผมต้องไปเล่นให้ถึงด่านเอเลี่ยน แล้วด่านนั่นแหละ ผมชอบมาก ด่านนั้น โคตรตื่นเต้นเลยด่านนั้น จำได้ ด่านเอเลี่ยน นั่นแหละครับ Let's go ได้แล้วเหรอวะ เออ ตัวอะไรมึง ตัวบ้าแล้ว เออ ตัวซื้อ น้องตัวบ้าแล้ว กลับมาแล้วนะ ไป ด่านต่อไปคือจาเมกาครับ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรครับ แต่มันก็เป็นแบบด่านวนๆซ้ำๆอะ แต่มันจะยาก ด่านแรกมันจะไม่เพิ่มราคาใช่ไหมครับ ด่านนี้เขาจะเพิ่มราคาครับ เป็น 75 จาก 50 นะแมว อันนี้จาก 100 กลายเป็น 150 จาก 200 กลายเป็น 300 ครับอันนี้ ซึ่งอะไรที่แบบเก๋มากเลยครับ ใช่ครับ แล้วนี่คือผมก็จะแค่นี้แหละครับ เมื่อกี้มันจะแบบนี้ครับ ด่านต่อไป โคลอมเบีย Let's go เป็นหนึ่งในด่านที่โคตรชิลเว็บ Let's go สำหรับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ